ครับอยู่กับผมพ่อ
สวัสดีครับ ลูกครับ
หลานครับ
เล่นเกมครับผมช่องพ่อลูกเล่นเกมก็ตอนนี้เหมือนเดิมครับมีหลานมาแจมอีกแล้วหลานตอนนี้มีช่องเลยนะเออก็ฝากช่องกันเลยไหมอ่ะ
ครับผมชื่อช่องก็ชื่อว่า Double Word ซี เอช นะครับผมตอนนี้ผู้ติดตามใกล้จะสองร้อยคนครับผมก็ฝากไปติดตามเลยนะครับผมขอบคุณครับ
Double Bird หรือ Double World
นะครับ
Double Word ครับผม
อ่าเป็นภาษาอังกฤษนะครับ
ครับผม
ก็เป็นเกี่ยวกับอะไร Free Fire
เป็นแนวเล่นเกมไปเรื่อยครับ
เดี๋ยวแปะหน้าช่องไว้ให้
อ่า
เออเครดิต
โอเคแปะจริงเหรอวะแปะทำไงวะเออเดี๋ยวแปะรูปอะ
แปะ ไม่ก็ให้อังส่งแล้วก็ครอปแล้วแปะรูป
อ่าโอเคแล้วก็วันนี้ก็เป็น
<laughs>
anniversary ครบรอบกี่ปีสี่ปี
สี่ปี
อืม
แค่ขี้มูกแล้วกูโชว์สะอาดอ้าวสี่ปีที่ผ่าน
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
มาเป็นไงมีอะไรมาบ้างเราบอกว่าครั้งที่แล้วเราบอกเราจะต้องมี เพย์ ห้าให้ได้
ใช่แล้วเราก็มี
ใช่
พี ห้าและ
มาแล้วครับอ่ะคลิปก็อยู่ใน playlist เดียวกันเลยวันที่เราไปซื้อ เพย์ ห้านี่เพย์ห้ามาแล้วแล้วก็มีอะไร
ใช่ใช่ลองไปดูได้
อ๋อ
มีระบบสมัครสมาชิก
ใช่ แล้วก็มี
อ่ะ
Super Thanks ด้วยตอนเนี้ย
ครับสำ
สามารถไปกดสมัครกันได้นะครับ
ขายของก่อน
ครับ สำหรับ Super Thanks ก็คือแบบว่าเอาแล้วขายของเก่งนะอ่างฮะ
อ่า
ของเก่ง
สำหรับ Super Thanks ก็แบบว่าใครอยากจะเลี้ยงขนมเลี้ยงกาแฟก็
ส่งมาได้
ครับสนับสนุนช่องเราจะเป็นพระคุณอย่างสูงขอบคุณนะครับอีกทีหนึ่ง
ครับ
ตอนนี้ sub ของเราเจ็ดร้อยยี่สิบแปด subscribe นะครับนี่นี่นี่ตบไม้ตบมือกันใหญ่แล้วก็ระบบมันเป็นยังไงเออมันมีระบบสามระดับป่ะ
ใช่
อ่ามี
มีโคตรตึงแล้วก็โคตรโหดโคตรตึงแล้วก็ตึงเปี้ยะเอ้ยหรือเฮียอะไรวะจำ
<laughs>
ตึงจัดตึงเปี้ย
เออ
จำอะไรจำไม่ได้แล้วครับ
ตึงจัดตึงเปี้ยะโคตรโหดโคตรตึง
เออ
<laughs>
ขอโทษทีเมื่อกี้จำไม่ได้ขนาดเป็นคนตั้งเองนะเนี่ย
ใช่ป่ะ ตึงจัด ตึงจัดตึงเปี้ยแล้วก็โคตรโหดโคตรตึง
เจ้าของช่องจำ
ใช่
อ่ะอันนี้ก็คือสมาสมาชิก
ไม่ได้ อ่า
โดยเราก็จะมีอีโมจิอะไรใส่ไว้ให้แล้วนะอีโมจิ
ใช่
ใช่ครับ
เออมีป้ายมีอีโมจิอะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
และแต่ละระดับก็จะเป็นเคทอสยิ้มฟันต่างกันด้วย
อ่ะยังไงก็
อะไรก็ไม่รู้
อยากสนับสนุนช่องเราก็เป็นพระคุณอย่างสูงอ่า
<laughs>
ใช่ครับ
แล้วก็มีที่ผ่านมานี้ก็มีรีวิวเราก็รีวิวเกมแล้วก็พากย์เสียงกันสามคน
ใช่
เป็นรีวิวเกมใหม่ในประจำแต่ละเดือนเนาะแล้วก็ไลฟ์สด
ภาพสวยขึ้น
อ่าเนี่ยมีแค่นี้เองนะ
อ่า
ไม่ใช่ มีแค่นี้แหละ
ที่ผ่านมามีแค่นี้แหละนะเดี๋ยวยังไงผมมองมองไว้เหมือนกันว่าอยากจะทำรีวิวเกมใหม่คือพอเกมออกปุ๊บ pre-order ปั๊บ
ปึ๊บ เราก็รีวิวเลย
แล้วก็ความรู้สึกหลังเล่นเลย
อัดคลิปปุ๊บ
เออก็น่าจะ feel ประมาณนั้น
แต่เราต้องปั่นให้จบไปดิ ภายในสองสามวัน
อ่า
เออแล้วตอนนี้ชั่วโมงของเราก็ใกล้แล้วก็เหลืออีกประมาณสองร้อยกว่าชั่วโมง
ใช่
subscribe ก็เหลืออีกสองร้อยกว่า sub
ใช่
ประมาณนั้นเลย
ปีหน้าจะเอาให้ถึงเท่าไหร่ดีครับ
ปีนี้ก็เอาเนี่ยเห็นปีที่แล้วบอกจะเอาสักเท่าไหร่สี่ห้าร้อยมั้งอ่าสรุปเตียจะคิดไว้ในใจว่าเจ็ดแปดร้อยเออมันก็ได้เจ็ดร้อยจริงๆเจ็ดร้อยยี่สิบแปด
เออ อ่า
sub ในวันนี้
ใช่
เออเรา anniversary เป็นวันที่เก้านะครับวันนี้เราอัดวันที่ละสิบ
อ่า
เอออ่ะยังไงเดี๋ยวเจอเจอกันใหม่แล้วกันเนอะฝากติดตามผล
เลยไปวันหนึ่ง
ครับผม
งานเราด้วยนะครับ
บอกเป้าหมายปีนี้ก่อน
ขอบพระคุณ อ่ะ
กี่ sub ดี
ก็เอาแค่ผ่านก็พอแล้วครับผมเอาแค่ผ่านก็พอแล้วครับผม
โอเค เอาแค่พัน
<laughs>
ก็เออ
ไว้ก่อน
อยากเปิดเลยได้ก็พอแล้วปีนี้ก็อยากให้ได้เนาะ
หนึ่งพันไว้ก่อน
ใช่
อ่ะ Black Myth Wukong ผมผม pre-order แน่นอน
ต้องต้องเล่นแล้วต้องเล่น
บอกเลยแล้ว
แน่นอนแน่นอนเอาโอเคครับยังไงเดี๋ยวเจอเจอกันนะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกด
กดไลค์
กด
แชร์
กด
Subscribe
ครับ และกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับผมอ่า
ครับผม
ครับ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนะครับ สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สั
บ้
นๆเลยเป็นไงสบาย
อื ม
<laughs>